สวัสดีค่ะทุกคน เช้าวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ เลยเปลี่ยนสถานที่แกะกล่องกันหน่อยนะคะ มันแกะนอกบ้านนะ คลิปนี้นะคะเราจะมาแกะ warbie Yama นะคะ เป็น food series นะ ความน่ารักของเขานี่ทำให้เราต้องยกบล็อกเท่านั้นนะคะ ครั้งแรกที่เราเคยเห็นเจ้าตัว warbie นี่นะคะ ก็คือเราเห็นจากตอนที่เราเข้าไปซื้อของในร้าน Loft นะคะ ก็จะเห็นเจ้าตัวเนี้ยทั้งเสื้อทั้งตุ๊กตา ตอนแรกเรานึกว่ามันเป็นลูกเป็ดลูกไก่ลูกเจี๊ยบอะไรพวกนี้นะคะ ไม่นึกว่าอ๋อที่แท้เขาเป็นนกนะ แล้วพอมาทำคลิปอะค่ะ เราถึงได้มาลองศึกษาหาข้อมูลดู ที่แท้ warbie นี่เป็นของศิลปินคนไทย ชื่อคุณอรุณนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยทำออกมาเป็นแอนิเมชันเหมือนหนังสั้นนะคะ ชื่อว่า Cheese นะคะ หรือ Cheese เนี่ย เราไม่แน่ใจนะออกเสียงยังไงนะคะ แล้วปรากฏว่าได้รับความนิยมนะคะ ได้รับรางวัลจากหลากหลายประเทศนะคะ โดยตอนนั้นนะคะ character เริ่มแรกของเขาเนี่ย ก็จะมีแค่ warbie นะคะ เจ้านกสีเหลืองตัวนี้นะ กับยามะนะคะ ยามะเนี่ยจะเป็นคุณลุงใจดีชอบยิ้มแล้วก็ชอบถ่ายรูปนะคะ โดย character ของเจ้า warbie นะคะ เขาจะเป็นนกที่ฉลาดนะคะ แล้วก็ชอบทำตามองข้างอะ่ะ เวลาที่เขารู้ทันอะไรบางอย่าง เซตนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด เก้า แบบนะ แล้วก็มีตัว secret หนึ่งแบบนะคะ Food Series นะ หน้ากล่องจะเป็นตัวที่กินเหมือนชาไข่มุก อันนี้ก็คือสมาชิกนะคะ น่ารักทุกตัวเลยอะสำหรับตัว secret ก็น่ารักนะคะ จะเป็น warbie เนี่ยแอบกินไอไอติมอะอยู่ในนั่งอยู่ในตู้เย็นเลยนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัว warbie ที่นอนอยู่ในถุงถุงขนมนะ แล้วเราก็เพิ่งรู้นะคะว่าน้องจ้ำม่ำอะที่ใส่ชุดไอ้มวยไทยอะค่ะ ที่เป็นภาพเขียนฝาผนังอะที่อยู่ตรงไทยทาวน์ใน แอล เอ อะค่ะ ก็เป็นฝีมือการออกแบบของคุณอรุณเหมือนกันนะคะ collection นี้เราเหมือนรักรักพี่เสียดายน้องมากเลยค่ะ ตัว secret ก็อยากได้นะ แต่ตัวปกติก็อยากได้ครบ <laughs> ตัวก็ไม่ใหญ่นะคะ แล้วที่ซองนี่ก็คือเขียนว่า warbie Yama นะคะ ตัวแรกเราจะได้อะไรเอ่ย อุ้ย น่ารักมากเลยอะ เป็น warbie กำลังกินบะหมี่ถ้วยนะคะ แล้วมีไอไอไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอลูกชิ้นเหรอคะ ไอตัวกลมๆอะ cup noodle นะคะ ถ้วยก็ทำสวยนะคะ ชอบปาก warbie อะ ตลกดี เบาะที่นั่งก็ทำสวยนะคะ แล้วก็จะมีชื่อของคุณอรุณอยู่ด้วยนะ อืม ดูหางน้อง การ์ดเขาก็ทำน่ารักดีนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Cup Noodle นะคะ อืม ด้านหลังการ์ด มี แต่เราอ่านไม่ออกนะ ต่อกล่องที่สองกันค่ะ collection นี้เราแกะด้านบนดีกว่า ด้านล่างแกะยาก โอ้ มาเป็นห่วงยางเลยค่ะ อืม ไอตัวนี้มันเท่ไม่หยอก ใส่แว่นดำแหมมีจิบน้ำส้มนะคะ ตัวนี้อย่างกวนเลยอะ ดูเขานอน เขานอนบนห่วงยางนะคะ น่ารัก ชอบขาเขานะ ขาเขาจะตึงๆกางออกมานะคะ อ๋อ หางเขาโผล่อยู่ด้านล่างนะ อ๋อ ไม่ใช่น้ำส้มนะคะ เป็นฟรุตพันช์นะ ข้างหลังการ์ดเหมือนกันนะคะ กล่องที่สามค่ะ เซตนี้เรารู้สึกเราชอบจังเลย เปิดแล้วเพลินมาก ได้น้องเหมือนเกาะอยู่บนพุดดิ้งนะคะ ไอ้ตรงคิ้วเขามีคิ้วข้างเดียวด้วยนะ พุดดิ้งทำออกมาสวยอะ อยากกินเลยอะ รู้สึกถึงความฉ่ำๆเยิ้มๆอะค่ะ warbie ตัวนี้หลับตาปีเลยนะ ขาตึงอีกแล้ว ชอบจังเลยอะ ตัวแอนเลยนะคะ เกาะพุดดิ้ง พุดดิ้งนะคะ กล่องที่สี่ อ๋อ ได้ซูชินะคะ เป็นซูชิหน้า อันนี้หน้าไข่ปลาใช่ไหม แล้วมีขี้มูกโป่งด้วยนะ เดี๋ยวก็โดนกินหรอก <laughs> แล้วมือเขาไอ้ไอ้ปีกเขาอะค่ะ ออกมานอกนะ ทำอย่างกับแบบห่มผ้าห่มอะ น่ารักจังเลยอะ ห่มด้วยสาหร่าย ซูชินะคะ กล่องที่ห้าแล้ว เกินครึ่งแล้วนะคะ ได้น้องตัวที่กำลังปิ้งบาร์บีคิวนะคะ และมือถือขวด ขวดอะไรไง เกลือหรือพริกไทย แต่เหมือนไม่ได้ไม่ได้เปิดฝานะ เพราะเห็นไม่มีรูนะคะ เห็นปิ้งเป็นไส้กรอกกับลูกชิ้นนะ แล้วก็นั่งอยู่บนเหมือนผ้าปู ผ้าปูนะคะ น่ารักจังเลย ชอบความกวนอ่ะ มีการปรุงรสก่อนกินด้วยนะ ตั้งแต่เปิดมานี่เรายังไม่ได้ตัวสายตา signature เขาเลยนะ มองข้างอ่ะ เหมือนคนมองแรง บาร์บีคิวนะคะ กล่องที่หกแล้วจ้า เอ้ย อันนี้มีความเหลี่ยมๆ อย่าบอกนะว่าเป็นตัว secret แล้วแกะยากด้วยนะ สงสัยจะใช่ อ้าว เงิบเลย ที่แท้มันเหลี่ยมเพราะกล่องพิซซ่านะคะ ดูหน้าเขาสิ กินมีความสุขแล้วแบบ ไอ้พิซซ่ามันเลอะเต็มหน้าเลยอะ ดูน้องมีความสุขมากเลยค่ะ จ้ำม่ำ พิซซ่านะคะ ทำสวยดีอะ ทุกตัวที่เปิดมานี่เราชอบทุกตัวเลยนะ หนักใจเลยเนี่ย ที่จะต้องเลือกอันดับเนี่ย พิซซ่านะคะ กล่องที่เจ็ดแล้ว สงสัยเราจะต้องตามล่าหาทุกซีรีส์แล้วล่ะค่ะ เราชอบมากเลยอะ มัน มันจ้ำม่ำ มัน มันน่ารักอะค่ะ อุ๊ย หันก้นมาก่อนเลยนะคะ ขานี่แบบเกร็งเลยนะ ตัวยืด ตัวมันสอดเข้ามาในแซนด์วิชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านล่างนะ ดูน้อง <laughs> ขาเกร็ง ชอบจังเลย อันนี้แซนด์วิชไส้มะเขือเทศกับผักเหรอ น้องกินคลีนนะเนี่ย อันนี้ตาเกือบจะมองข้าง แต่เหมือนจะยังไม่สุดนะคะ แซนด์วิชนะคะ กล่องที่แปดแล้วนะคะ น้องตู้เย็นจะไม่มาให้เราจริงๆใช่ไหมเนี่ย แต่ถึงมาก็ก็เสียดายตัวอื่นอยู่ดี เอาฮึบ ฮึบ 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 โอ้ตัวนี้เขาอยู่ในถุงขนมเลยนะคะ ดูแขนเขาสิ ทำเป็นแบบเท้าหัวเวลานอนนะคะ หันข้างอะ Shrimp Chips นะคะ รู้สึกว่าถุงขนมอันนี้จะเป็นถุง ไอ้ยี่ห้อเดียวกับที่ในหนังสั้นของเขานะ ที่คุณลุงเขาเขาให้กินเพื่อจะถ่ายรูป แล้วมืออีกข้างนึงก็ถือข้าวเกรียบไว้ข้างหนึ่งด้วยนะ Shrimp Chips นะคะ กล่องสุดท้ายแล้วค่ะ มาดูกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราเหลือตัวอะไรที่ยังไม่ได้นะ เอ๊ะ เหลือตัวไหนเอ่ย อ๋อ ตัวหน้ากล่องนะคะ ที่กินชานมไข่มุกนะคะ เอ้ย ชาไข่มุก กับตัวไอ้ตู้เย็นนะ โอ้ย สัมผัสก็รู้แล้วค่ะ <laughs> ด้านหลังสวยจังเลยค่ะ ตัวตัวมีน้ำหนักนะตัวนี้ ใส่เหมือนผ้าคลุมเป็นหูกระต่ายนะคะ ดูหน้าเขาแบบตกลงอร่อยไหมเนี่ย ดูหน้าเหมือนบอจอย แล้วก็มีไข่มุกนะคะ สามเม็ดนะ ชอบความผ้าคลุมมีกระดุมด้วยนะคะ ผ้าคลุมเขาก็เป็นสีขาวไล่โทนปลายเป็นเหลืองๆนะ โอ๊ย ไข่มุกมันกระดิกได้ เอ้ย มันกลิ้งได้ค่ะ โอ้ลมแรง warbie ประสบภัย เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยน้องก่อนนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าตัวสุดท้ายอุตส่าห์มีกิมมิกนะ ไข่มุกกลิ้งได้นะคะ จบตัวสุดท้ายด้วยความประทับใจ บับเบิลที แกะครบถ้วนทั้งเก้ากล่องแล้วนะคะ เซตนี้ชอบมากๆเลยอ่ะ ดีใจที่อุตส่าห์ไปพยายามหามันจนเจอ มีผู้ช่วยแกะอยู่ใต้โต๊ะนะคะ เซตนี้สวยทุกตัวเลยนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างเอ่ย แล้วก็อยากให้เขาทำเซตอื่นๆออกมาอีกนะคะ อยากให้เขาทำเซตที่มีตัวละครครบทุกตัวด้วยนะ หรือไม่แน่ใจว่ามีออกมาแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราต้องลองไปหาดูสำหรับสองตัวที่เราชอบมากที่สุดนะคะ ตัวแรกนะจะเป็นตัวที่นอนในห่วงยางนะคะ ดูมันกวนดีอะ กับตัวที่สองนะคะ จะเป็นตัวที่กินบะหมี่ถ้วยนะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะ สวัสดีค่ะ